สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ บางครั้งเป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ เวลาจะเลือกซื้อแตงโมนี่แหละค่ะ ไม่รู้จะเลือกแบบไหนดีเนาะถึงหวานกรอบอร่อย วันนี้มี3ข้อต้องรู้ก่อนซื้อแตงโมมาฝากค่ะ เริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้จะเลือกแบบไหนให้ดูที่ก้านของแตงโมนี่แหละค่ะ ให้ดูที่ก้านของเขานี่แหละค่ะ ก้านต้องแห้งนะคะ แห้งแบบนี้ถือว่าผ่านค่ะ รับรองว่าแก่จัดแน่นอนค่ะ มาดูข้อที่2กันเลยนะคะ ถ้าเลือกลูกของแตงโมนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำให้เลือกลูกที่ทรงกลมค่ะ เพราะเราเชื่อกันว่าลูกที่กลมนี่แหละค่ะ จะหวานกว่าลูกที่ยาวนั่นเองค่ะ และในส่วนของข้อสุดท้ายนะคะ ให้เลือกที่มีน้ำหนักค่ะ ใช่แล้วค่ะ เลือกลูกที่หนักๆนั่นเองค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าหนักๆแน่นๆค่ะ ลองดูนะคะ ลูกนี้ผ่านค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะปอกนะคะ3ข้อง่ายๆในการเลือกแตงโม ลองดูค่ะ เลือกแตงโมครั้งต่อไปไม่ยุ่งยากแล้วล่ะค่ะ รับรองว่าหวานถูกใจแน่นอนนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ